สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ว่าเราจะสามารถระบุรายการศาสนาบนหน้าบัตรได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามเอ่อพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็หนังสือกรมการปกครองที่มทศูนย์สามศูนย์เก้าจุดสองทับวสามหนึ่งสามเจ็ดสองลงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับเอ่อโดยตามพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ มาตรา เจ็ด วงเล็บหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็กำหนดเกี่ยวกับเรื่องของขนาดสีลักษณะบัตรตลอดจนรายการในบัตรนะครับ เอาไว้ว่าจะต้องมี รายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยจะต้องมีรายการดังต่อไปไปนี้นะครับ ในวงเล็บหนึ่งก็บอกว่าต้องมีชื่อตัวชื่อสกุล วันเดือนปีเกิดที่อยู่ตามทะเบียนบ้านรูปถ่ายเลขประจำตัวประชาชนผู้ถือบัตร และจะมีรายการศาสนาหรือนิกายของศาสนา หรือลัทธินิยมในทางศาสนา ซึ่งผู้ถือบัตรนับถืออยู่ด้วยหรือไม่ก็ได้นะครับ จะมีหรือไม่ก็ได้นะครับ โดยกรมการปกครองเนี่ยก็ได้มีหนังสือ สำนัก หนังสือกรมการปกครองดังกล่าวนะครับ ที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยระบุ เกี่ยวกับการดำเนินการในเรื่องนี้เอาไว้นะครับ เนื่องจากว่า มีกรณีที่ การ หารือนะครับของ เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเกี่ยวกับการ ระบุรายการศาสนาบนหน้าบัตรเอาไว้นะครับ ว่า มีเจ้าหน้าที่ บางแห่งนะครับ จะให้ระบุรายการศาสนาบนหน้าบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับ ซึ่งประชาชน รายดังกล่าวเนี่ยเขาไม่ประสงค์จะระบุนะครับ กรมการปกครองก็เลยออกหนังสือ เวียนฉบับดังกล่าวเนี่ยกำชับเอาไว้นะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ ก็คือเพื่อให้การระบุรายการศาสนาลงในบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องและเกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้จังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยแจ้งอำเภอ สำนักงานเขตเทศบาลและเมืองพัทยาเนี่ยกำชับเจ้าหน้าที่ ที่รับผิดชอบงานบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย ต้องดำเนินการสอบถามผู้ยื่นคำขอมีบัตรนะครับมีบัตรใหม่หรือเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนในแต่ละกรณีเนี่ยทุกครั้งนะครับต้องสอบถามทุกครั้งนะครับว่า หนึ่ง ผู้ยื่นคำขอเนี่ยยินยอมให้เก็บข้อมูลศาสนาหรือไม่อย่างไรนะครับอ่ายินยอมหรือไม่อันนี้อันแรกนะครับ และนะครับผู้ยื่นคำขอประสงค์ให้มีการระบุรายการศาสนา บนหน้าบัตรหรือไม่อย่างไรนะครับก็คือต้องสอบถามก่อนทุกครั้งนะครับหากผู้ยื่นคำขอมีหรือไม่มีความประสงค์ ที่จะให้มีการระบุรายการศาสนาไว้บนหน้าบัตรเนี่ย ก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามความประสงค์ของผู้ยื่นคำขอต่อไปนะครับจะไปบังคับว่าจะลงหรือไม่ลงเนี่ยไม่ได้นะครับอยู่ที่ความประสงค์ของผู้ยื่นคำขอมีบัตรนะครับว่าจะลงรายการศาสนาไว้บนหน้าบัตรหรือไม่ สวัสดีครับ